ไม่ได้กินส้มตำนานมาก
มาขาย
วันนี้รู้สึกอยากกินส้มตำเพราะว่าเรามีแคป เรามีแคปหมู
ไม่เหลือใครแล้วเหรอ
<laughs> เรามีแคปหมูเดี๋ยวให้ดูนะ
ที่ลำโพง
ส้มตำแล้วกินบ้าง
พ่อเขาไม่ได้โกรธอะไรพี่เลยนะ
เอาลงไม่ได้
พ่อเขามีแต่เป็นห่วงพี่ที่พี่ถูกทำ
ตำ น่ากินไหม น่ากินเมาะ วันนี้เรามีแคบหมูเนี่ย นี่ดูดิ ได้มาแบบจุกๆแบบนี้เลยนะคะ กินกับส้มตำทุกคนดูดิ ได้เยอะนะ เออ ได้เยอะนะคะ เดี๋ยวจะกินกับส้มตำวันนี้ค่ะ นี่แคบหมูยายกะลอนะคะ เทเข้าไปเลย โอ้ยไม่เทหมดหรอก เทแค่นี้ก็พอ เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ
พี่เป็นสามีที่ไม่ดี
อืม กรอบมาก
ไม่ดีจริง
ไม่ได้กรอบฟันแตกนะแบบ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่เทพ
กรอบอะแคบหมูแบบกรอบๆอะ
ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วแบบ มีรสชาติด้วยทุกคน
ฉันเชื่อว่า
กินกับส้มตำน่าจะอร่อย
พี่จะไม่มีวันทอดทิ้งฉันกับลูกได้หรอก
อืม อร่อย
แค่วันนี้เราได้มาเจอกัน
อืม
ถือว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตแล้วนะจ๊ะ
อืม อืม
ๆขอบใจนะสบายที่เชื่อใจพี่
ส้มตำ
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาความทรงจำของพี่จะหายไปในหัวใจของพี่เสมอ
อืม มันก็แค่ อืม
แล้ววันนี้พี่ก็รู้
กรอบมาก
เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันตลอดไปนะสบาย
อืม อร่อย เทแค่นี้น่าจะไม่พอแล้ว น่าจะได้เทเพิ่มทุกคน ส้มตำแซ่บว่ะ อืม อืม
สบาย แล้ว
อืม
ทำไมตาสบายถึงเป็นแบบนี้อะจ๊ะ?